วันนี้ขอยกเรื่องนี้ขึ้นมาคุยนะคะ คิดว่าหลายคนอาจจะเจอปัญหานี้ก็ได้นะคะ คือสาวท่านนี้เธอเข้ามาถามป้าแก้วนะคะ เธอบอกว่าเธอจะแต่งงานและจดทะเบียนกับหนุ่ม อังกฤษนะคะ แล้วทีนี้มีปัญหาก็คือ เมื่อก่อนนะคะ เธออยู่กับอดีตสามี ซึ่งไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะคะ ก็หลังจากนั้นก็เลิกลากันไป ทีนี้พอจะมาจดทะเบียนสมรสกับ หนุ่มต่างชาตินะคะ เขาก็เลยต้องการที่จะขอใบ ทะเบียนหย่านะคะซึ่งเธอก็สื่อสารไม่ถูกนะคะ เธอก็ใช้คำว่า เธอแต่งงานกับผู้ชายไทยนะคะ เธอใช้คำนั้นเพราะว่าเข้าพิธีแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสเนี่ยค่ะเป็นความเข้าใจของเธอ แล้วการสื่อสารของเธอไม่ค่อยดีด้วยภาษาเธอก็ไม่ค่อยดีนะคะ ป้าแก้วก็เลยบอกว่าให้เธออธิบายให้แฟนฟังว่าที่เธอบอกว่าอดีตสามีนั่นก็คือ เธอไม่เคยจดทะเบียนสมรสนะคะแต่ว่าอยู่เมืองไทยเนี่ยถ้าผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกันแม้จะไม่จดทะเบียนสมรสกันก็ตาม เราจะเรียกว่า husband and wife นะคะแต่ฝรั่ง ถ้าไม่จดทะเบียนสมรสกัน ก็จะเรียกว่า girlfriend กับ boyfriend นะคะถึงแม้จะอยู่ด้วยกันมีลูกมีเต้ายังไงก็ตามแต่ถ้าไม่จดทะเบียนสมรสกันก็คือ boyfriend กับ girlfriend เมื่อเลิกกันไปก็เป็น ex boyfriend ex girlfriend นะคะแล้วทีนี้ ก็บอกให้เธอไปอธิบายว่าเธอไม่เคยจดทะเบียนสมรสนะคะ ดังนั้นการที่จะไปจดทะเบียนสมรสกับต่างชาติ เราต้องบอกเขานะคะ หลายคนนะคะอยู่กับอดีตแฟนคนไทยมีลูกมีเต้าด้วยกันนะคะอยู่ด้วยกัน10ปี20ปีไม่เคยจดทะเบียนสมรสกันเลย หลังจากนั้นก็เลิกกันก็แยกย้ายนะคะก็แค่แยกย้ายกันเท่านั้นเพราะว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรส แล้วทีนี้พอมาเจอ ฝรั่งนะคะก็จะยังเข้าใจว่าเฮ้ยมึงคนไทยเวลาอยู่ด้วยกันมีลูกมีเต้าด้วยกันนะคะ ก็เรียกผัวเมีย ก็เลยเข้าใจว่าเออต้องอธิบายให้ฝรั่งเข้าใจว่าเออฉันมีผัวนะฉันเคยมีผัวนะแล้วก็เลิกกันนะคะแล้วฉันก็มีลูกกับผัวเก่าฉันอะไรแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งฝรั่งไม่เข้าใจนะคะก็เลยจะมีขั้นตอน นิดหน่อยในการที่จะไปจดทะเบียนสมรสแล้วทีนี้เขาขอใบหย่านะคะ เธอก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงก็ผัวน่ะผัวน่ะคือไม่รู้อะนะคะไม่รู้อะไม่เคยจดทะเบียนกันน่ะนะคะ ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่เขาก็ขอ คือไปคัดทะเบียนหย่าก็ได้นะคะ คุณหย่าเดือนไหนเดือนไหน อะไรแบบนี้เธอก็บอกเธอไม่ได้หย่านะคะ เธอไม่หย่าคือเธอเลิกกันนะคะ ก็เป็นอันว่าเข้าใจและสื่อสารกันผิดนะคะก็ไม่แปลกนะคะไม่แปลกเพราะว่า ประเพณีเขากับประเพณีเราไม่เหมือนกัน บ้านเราเรียกผัวเมียอยู่ด้วยกันก็เรียกผัวเมียนะคะ ถึงจะไม่จดทะเบียนสมรสกันก็ตามนะคะ แต่ฝรั่งต่อให้อยู่ด้วยกันมีลูกมีเต้าอยู่กัน 10 ปี 20 ปี ไม่จดทะเบียนสมรสกันเขาก็เรียก partner นะคะคือ girlfriend กับ boyfriend แค่นั้นไม่ใช่ husband and wife นะคะ เป็นอันเข้าใจนะคะ คือหลายคนอาจจะเข้าใจ แต่ที่ป้าแก้วนำเรื่องนี้เข้ามาคืออีกหลายคนก็ไม่เข้าใจไงคะไม่รู้จุดนี้คือมันเป็นจุดเล็กๆที่การสื่อสารอาจจะผิดพลาดคลาดเคลื่อนนะคะ คือมันก็ไม่แปลกหรอกนะคะ ไม่มีใครรู้มาตั้งแต่เกิดหรอกนะคะ ภาษาอังกฤษภาษาไทยวัฒนธรรมแตกต่างนะคะ ไม่แปลกนะ ไม่รู้ถือว่าไม่ผิด